อันนี้ตัวใหญ่นะ น่าจะเป็นโลหะหล่อโลหะขึ้นมา ดู สวัสดีตอนเย็นนะครับ 4 โมง 4 โมงเย็น อันนี้ผมอยู่ ริมสะพานแขวน ฝั่ง พระราชวังจันทร์ นู้นพระราชวังจันทร์ครับ ที่พา มาชมช้าง อยู่ตีนสะพานแขวน ช้างชื่อว่า พญา หงสาวดี ช้างตัวใหญ่ครับ ช้างหล่อ น่าจะหล่อด้วย โลหะ นี่ช้าง ใหญ่ใหญ่ ช้างหล่อด้วยโลหะ น่าจะโลหะนะครับ ชื่อว่า หงสาวดี พญาหงสาวดี โอ้ตัวใหญ่ เห็นไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ดูนะ ดูด้านล่าง อันนี้ ผมเคยมาถ่ายทีนึงละ ตอนนั้น ตอนถ่ายใหม่ๆ เริ่มที่จะถ่ายคลิปวิดีโอ ไม่กล้าพูด สวย สวยงาม ครับพยาง มีอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งคนละฟากกับ สะพานแขวนนี่ ฝั่งนู้นจะเป็นไก่ ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะพาไป แต่ตอนนี้รถเยอะ นี่สะพานแขวน สะพานแขวนที่มีงาน ที่จัดงานแสงสีเสียงไปที่ผ่านมานี้ นี่น้ำลงละน้ำไม่น้ำลงเยอะแล้ว ฝั่งนู้นเป็นไก่ ไก่หล่อมากเลย น่าจะเป็นโลหะ เดี๋ยว ผมจะข้ามมาฝั่งนู้น ข้ามฝั่งนู้น ดูช้างตัวใหญ่ ช้างกว้าง อันนี้ตัวใหญ่นะ น่าจะเป็นโลหะหล่อโลหะขึ้นมา ดู กว้าง ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งนู้นไปดู ไปถ่ายไก่ดู นี่พญา ปราบหงสาวดีนะ ชื่อ เดี๋ยวผมจะถ่าย ไปถ่ายไก่ฝั่งนู้น